สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit G Podcast ช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ โดยมีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ในหัวข้อต่างๆ ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเรื่องเก่าเป็นร้อยเป็นพันปีอย่างสามก๊กถึงยังถูกหยิบมาพูดถึงกันตลอดเลยในยุคนี้ คือไม่ว่าจะในห้องประชุม ในคลาสเรียนกลยุทธ์ หรือว่าแม้แต่วงสนทนาทั่วไป มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาลองคุยแคะแกะเก่ากันให้ลึกขึ้นอีกหน่อยครับ จากแหล่งข้อมูลที่หลายท่านส่งเข้ามา ซึ่งมองสามก๊กในมุมที่ แบบว่า ต่างออกไปเลย คือไม่ได้มองแค่เรื่องสงครามหรือประวัติศาสตร์ แต่มองเป็นเหมือนคู่มือจิตวิทยาเล่มใหญ่ ที่ถอดรหัสนิสัยที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จและความพินาศของแต่ละคน ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ การหาคำตอบครับว่า อะไรคือเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างคนที่สร้างอาณาจักรได้ กับคนที่ทำลายทุกอย่างลงด้วยมือตัวเอง
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเราได้กรณีศึกษาของผู้นำระดับโลกมาเป็นร้อยๆเคสที่ดูเลยนะคะ เพราะตัวละครแต่ละตัวในสามก๊กเนี่ย มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นเลยว่า นิสัยส่วนตัวที่เราอาจจะมองข้ามไป ไม่ว่าจะเป็นข้อดีข้อเสีย มันส่งผลกระทบกับชีวิตเราได้รุนแรงขนาดไหน บางทีศัตรูที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่คนที่อยู่ตรงข้ามเรา แต่อาจจะเป็นนิสัยบางอย่างที่อยู่ในตัวเราเองนี่แหละค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นถ้าให้เริ่มจากประเด็นที่คนมักจะพูดถึงแทนบ่อยที่สุด เรื่องของความอดทน การมองการไกล หรือที่เขาเรียกกันว่า การเล่นเกมยาวกับเกมสั้น ถ้าให้ยกตัวอย่างที่แบบ ขาวกับดำในเรื่องนี้เลย ใครจะลอยขึ้นมาเป็นคนแรกครับ
ถ้าให้เลือกคู่ที่ชัดที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเล่าปี่กับลิโป้ค่ะ สองคนนี้เหมือนอยู่คนละขั้วโลกเลย เล่าปี่นี่คือสัญลักษณ์ของคนที่เริ่มจากศูนย์จริง ๆ นะคะ คือไม่มีอะไรเลยนอกจากเชื้อพระวงศ์ห่างๆ แต่สิ่งที่เขามีคือความอดทนระดับสุดยอด เขายอมระหักระเหิน ยอมอยู่ใต้คนอื่นเป็น10 10ปี เพื่อรอจังหวะที่ใช่จริง ๆ เขาไม่เคยรีบร้อนคว้าผลประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ ตรงหน้าเลย แต่รอโอกาสครั้งเดียวที่จะเปลี่ยนเกมได้ ซึ่งสุดท้ายเขาก็ทำสำเร็จสร้างแคว้นจกก๊กของตัวเองขึ้นมาได้
อืม
ในขณะที่ลิโป้คือภาพตรงกันข้ามทุกอย่าง เขาคือยอดนักรบที่เก่งที่สุดในแผ่นดิน ไม่มีใครสู้เขาได้เลย แต่เขาคิดสั้นมากค่ะ มองแค่ว่าวันนี้ใครให้ผลประโยชน์กับเขามากที่สุด เขาก็พร้อมจะย้ายข้างทันที ทรยศได้แม้กระทั่งพ่อบุญธรรมของตัวเอง สุดท้ายเลยไม่มีใครเชื่อใจ ไม่มีใครอยากจะร่วมงานด้วย แม้จะเก่งแค่ไหนแต่เมื่อไม่มีใครเอาด้วย ก็ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเสียดาย
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดมากเลยครับ เหมือนคนหนึ่งกำลังลงทุนระยะยาวในหุ้นพื้นฐานดี ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ส่วนอีกคนกำลังเล่นหุ้นปั่น หวังรวยเร็ววันนี้พรุ่งนี้ สุดท้ายก็หมดตัว แล้วถ้ามองในมุมที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกล่ะครับ มีใครที่เล่นเกมยาวได้เหนือชั้นกว่าเล่าปี้ไหมครับ คนที่แบบซ่อนตัวได้นานกว่า อดทนได้มากกว่า
มีค่ะ และคนนั้นคือผู้ชนะตัวจริงในตอนจบของเรื่องราวทั้งหมด นั่นคือสุมาอี้ค่ะ
สุมาอี้
สุมาอี้นี่แหละคือปรมาจารย์แห่งเกมยาวเลย เขารับใช้ตระกูลโจโฉถึง 3 รุ่น อดทนรอคอยนานหลายสิบปี ยอมให้คนอื่นมองว่าขี้ขลาด ไม่กล้าตัดสินใจ ยอมโดนดูถูกสารพัด แต่จริงๆ แล้วเขากำลังรอให้ศัตรูที่แข็งแกร่ง แล้วก็เวลาที่ยังไม่เหมาะสมผ่านไปก่อน จนกระทั่งตระกูลโจโฉอ่อนแอลง และไม่มีใครระแวงเขาแล้ว เขาก็ทำการยึดอำนาจทั้งหมดมาไว้ในมือได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมา
สุดยอดเลยนะครับ แล้วคนที่ตรงกันข้ามกับซูมาอี้ล่ะครับ ถ้าซูมาอี้คือเกมยาวขั้นเทพ ใครคือคนที่ติดกับดักของเกมสั้นอย่างน่าเสียดายที่สุด
น่าแปลกนะคะ ที่คนคนนั้นคืออัจฉริยะที่ฉลาดที่สุดคนหนึ่งในเรื่องอย่างขงเบ้งค่ะ
คงเบ้งเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือในทางเทคนิคแล้วขงเบ้งวางแผนระยะยาวได้เก่งมาก แต่เขาติดกับดักทางอารมณ์ นั่นคือเกมสั้น ของการทำตามสัญญากับเล่าปี่ หลังจากเล่าปี่เสียชีวิตไปแล้ว เขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำสงครามบุกวุยก๊กไม่หยุดหย่อน เพื่อแก้แค้นแล้วก็สานฝันของนายเก่าให้สำเร็จ เขาไม่เคยให้ตัวเองหรือกองทัพได้พักเลย จนสุดท้ายร่างกายก็พังทลายลง แล้วก็เสียชีวิตไปก่อนที่จะทำภารกิจสำเร็จ นี่คือตัวอย่างที่เจ็บปวดมากว่า บางครั้งความตั้งใจดีและความภักดีที่มากเกินไป ก็อาจจะกลายเป็นกับดักที่ทำให้เรามองไม่เห็นภาพใหญ่ได้เหมือนกัน
โห พอพูดถึงขงเบ้งที่พยายามแบกทุกอย่างไว้คนเดียวจนร่างกายพัง มันก็ทำให้ฉุกคิดถึงอีกประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเรื่องของพลังของทีม ในขณะที่คนเก่งมากๆอย่างขงเบ้งหรือลิโป้ต้องเจอกับจุดจบแบบนั้น แต่ทำไมคนอย่างเล่าปี่ที่ดูเหมือนจะไม่ได้เก่งกาจอะไรเป็นพิเศษ ถึงสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ครับ
นั่นเพราะว่าพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเล่าปี่ ไม่ใช่การรบหรือการวางแผน แต่คือการใช้คนค่ะ
การใช้คน
ใช่ค่ะ เขารู้จักตัวเองดีว่าเขาขาดอะไร และเขาก็เก่งมากในการมองเห็นความสามารถของคนอื่น แล้วดึงพวกเขาเข้ามาทำงานร่วมกัน เขามีขงเบ้งเป็นมันสมอง
ครับ
มีกวนอู เตียวหุย จูล่งเป็นกำลังหลักในสนามรบ เขาสร้างทีมในฝันขึ้นมาได้จากคนที่แตกต่างกันสุดขั้ว แต่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว เล่าปี้คือตัวอย่างคลาสสิกของคำพูดที่ว่า ถ้าอยากไปเร็วให้ไปคนเดียว แต่ถ้าอยากไปให้ไกลต้องไปด้วยกันเป็นทีมค่ะ
มันเหมือนสตาร์ทอัพในยุคนี้เลยนะครับ
อืม ใช่เลย
ที่ founder คนเดียวที่เก่งมาก ๆ แต่อีโก้สูงไม่ฟังใคร สุดท้ายบริษัทก็ไปไม่รอด สู้ founder อีกคนที่อาจจะเก่งไม่เท่า แต่รู้วิธีสร้างทีมที่แข็งแกร่ง แล้วก็ไว้ใจทีมงานได้เลย แล้วในสามก๊กมีตัวอย่างของคนที่พังเพราะอีโก้แบบนี้ชัดๆไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ แต่คนที่ชัดที่สุดก็คืออ้วนเสี้ยว
อ้วนเซียว
เขาคือคนที่มีทุกอย่างเพียบพร้อม กองทัพใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน ทรัพยากร เงินทอง มีมากกว่าโจโฉหลายเท่าตัว แต่เขามีข้อเสียร้ายแรงข้อเดียวที่ทำลายทุกอย่าง นั่นคือไม่ฟังใคร
อ๋อ
อีโก้ของเขาสูงมากจนเชื่อว่าตัวเองถูกเสมอ เขาปฏิเสธคำแนะนำดีๆ จากที่ปรึกษาเก่งๆทั้งหมด จนสุดท้ายก็นำกองทัพที่ใหญ่กว่าไปพ่ายแพ้ให้กับโจโฉที่เล็กกว่าอย่างย่อยยับเลย
แล้วนอกจากอ้วนเสี้ยว มีตัวอย่างของคนที่อีโก้ทำลายตัวเองแบบน่าเสียดายไหมครับ อาจจะเป็นคนที่เรามองว่าเป็นคนดีก็ได้
มีค่ะ และเป็นตัวอย่างที่น่าเศร้ามากด้วย นั่นคือกวนอู
กวนอู
ใช่ค่ะ กวนอูเป็นคนที่ซื่อสัตย์และเก่งกาจมาก แต่ในขณะเดียวกันเขาก็หยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองสูงมากเกินไป ความหยิ่งทะนงนี้ทำให้เขาสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น และเมื่อถึงตาจน เขาก็ไม่ยอมลดทิฐิเพื่อหาทางรอด สุดท้ายก็ต้องจบชีวิตลงเพราะนิสัยนี้ของตัวเอง และอีกเคสที่น่ากลัวมากคือม้าเจ๊ก
มาเจ๊ก คนที่ขงเบ้งส่งเลยรบที่กระเต่งใช่ไหมครับ
คนนั้นเลยค่ะ เขาเป็นคนที่ขงเบ้งไว้ใจ แต่กลับมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป ไม่ทำตามแผนที่ขงเบ้งวางไว้อย่างรอบคอบ แต่ไปทำตามความคิดของตัวเอง เพราะคิดว่าฉลาดกว่า ผลคือหายนะทั้งกองทัพ และตัวเองก็ต้องถูกประหาร นี่คือพลังของอีโก้ที่มันน่ากลัวตรงที่ มันทำให้คนฉลาดกลายเป็นคนโง่ได้ในพริบตาเลยค่ะ
พอฟังเรื่องอีโก้ของคนเนี่ยอ้วนเสี้ยวหรือมาแจ็คแล้ว มันทำให้ฉุกคิดเลยนะครับว่า ต้นตอของอีโก้พวกนั้นมันมาจากอะไรกันแน่ หรือจริงๆแล้วมันคือการที่พวกเขาควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เลย
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ เพราะมันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลยค่ะ คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มักจะถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธ ความโลภ ความหลง หรือความกลัว ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นอาหารชั้นดีของอีโก้เลยค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคนที่พังเพราะอารมณ์ก็คือ เตียวหุย
เตียวหุย น้องร่วมสาบานของเล่าปี้
ใช่ค่ะ คนนี้แหละ เขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งมาก แต่มีนิสัยขี้โมโหรุนแรง ชอบเฆี่ยนตีทหารของตัวเองเป็นประจำ สุดท้ายความโกรธของเขาก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง เขาถูกลูกน้องที่ทนไม่ไหวลอบสังหารในขณะที่กำลังหลับอยู่
โหดมากเลยนะครับ แค่อารมณ์ชั่ววูบทำลายชีวิตได้ขนาดนี้ แล้วฝั่งที่ตรงข้ามล่ะครับ ใครคือปรมาจารย์ด้านการควบคุมอารมณ์ในเรื่องนี้
ก็ต้องกลับไปที่ซูมาอี้อีกครั้งค่ะ
อีกแล้วเหรอครับคนนี้
คนนี้อีกแล้วค่ะ เขาคือที่สุดของความนิ่งสงบอย่างแท้จริง มีครั้งหนึ่งที่ขงเด้งต้องการยั่วยุให้สุมาอี้ออกมาจากค่ายเพื่อสู้รบ เลยส่งเสื้อผ้าของผู้หญิงไปให้ เพื่อเยาะเย้ยว่าเขาขี้ขลาดเหมือนผู้หญิง
อ๋อ ผมเคยได้ยินเรื่องนี้
ถ้าเป็นคนอื่นคงโกรธจนเลือดขึ้นหน้าแล้วยกทัพออกไปสู้แล้ว
ครับ
แต่สุมาอี้กลับรับชุดนั้นมาแล้วก็ขอบคุณ แถมยังถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของขงเบ้งกลับไปด้วยความใจเย็น เขาไม่เคยปล่อยให้อารมณ์ของคนอื่นมาควบคุมการตัดสินใจของตัวเองได้เลย เพราะเขารู้ว่าในเกมแห่งอำนาจ ใครก็ตามที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ได้ก่อน คือผู้แพ้ค่ะ
และอย่างโจโฉล่ะครับ เขาดูเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันนะ แต่ทำไมถึงประสบความสำเร็จได้
โจโฉเป็นเคสที่ซับซ้อนค่ะ เขาอาจจะดูเหมือนอารมณ์ร้อน แต่จริง ๆ แล้วเขาเก่งมากในการใช้อารมณ์เป็นเครื่องมือ
ใช้เป็นเครื่องมือ
ใช่ค่ะ เขาสามารถแสร้งทำเป็นโกรธเพื่อหลอกศัตรู หรือแสร้งทำเป็นเสียใจเพื่อซื้อใจคนได้ แต่ในใจของเขานั้นเยือกเย็นและคำนวณอยู่เสมอ โจโฉเข้าใจศิลปะของการควบคุมคำพูดด้วย เขาไม่เคยเปิดเผยแผนการที่แท้จริงทั้งหมดให้ใครรู้ ไม่พูดในสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะเขารู้กฎข้อหนึ่งดีว่า คนที่พูดมากเกินไป มักจะไม่มีอะไรเหลือให้ทำ การนิ่งและควบคุมตัวเองได้นี่แหละค่ะ คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด
น่าคิดนะครับว่าคนที่นิ่งขนาดสุมาอี้หรือโจโฉเนี่ย พวกเขาไม่เคยล้มเหลวเลยเหรอครับ หรือว่าพวกเขามองความล้มเหลวตั้งจากคนอื่น
คำถามดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คืออีกหนึ่งนิสัยสำคัญที่แยกผู้ชนะกับผู้แพ้ได้อย่างชัดเจนเลย นั่นคือทัศนคติต่อความล้มเหลว คนอย่างโจโฉเนี่ยล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ เขาเคยแพ้สงครามใหญ่ ๆ ชนิดที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้วหลายครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นคือ ทุกครั้งที่เขาล้ม เขาไม่เคยจมอยู่กับมัน เขาลุกขึ้นมาวิเคราะห์ความผิดพลาด แล้วก็เดินหน้าต่อทันที เขามองว่าความพ่ายแพ้ทุกครั้งคือบทเรียนราคาแพงที่ทำให้เขาฉลาดขึ้น เขาไม่เคยปล่อยให้มันเป็นจุดจบ แต่ใช้มันเป็นบันไดเพื่อไปสู่จุดที่สูงกว่าเดิม
เหมือนกับแนวคิด growth mindset ในยุคนี้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แนวคิดเดียวกันเลย
ที่เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ และความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้ แล้วคนที่มีทัศนคติแบบตรงกันข้ามล่ะครับ แบบ fixed mindset ในสามก๊กมีให้เห็นไหม
มีค่ะ ตัวอย่างเช่นกองซุนจ้าน
อ๋อ กองซุนจ้าน
เขาเป็นขุนศึกที่เคยรุ่งเรืองมาก่อน แต่พอเริ่มพ่ายแพ้ เขาก็เริ่มโทษทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว โทษลูกน้อง โทษโชคชะตา โทษฟ้าดิน
แต่ไม่โทษตัวเอง
แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลยค่ะ คนประเภทนี้จะไม่มีวันพัฒนาได้ เพราะมัวแต่หาข้ออ้างให้ตัวเอง แทนที่จะมองหาบทเรียนจากความผิดพลาด แหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนมากว่า คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลวเลยนะคะ แต่คือคนที่ไม่ว่าจะล้มลงไปกี่ครั้ง ก็ยังสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอต่างหาก
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว มันเหมือนกับว่าสงครามที่ใหญ่ที่สุดในสามก๊ก มันไม่ได้รบกันด้วยทหารหรือกลยุทธ์ในสนามรบเลยนะครับ แต่มันคือสนามรบภายในใจของตัวละครแต่ละคน
อืม
นิสัยอย่างความอดทน การควบคุมอีโก้ การจัดการอารมณ์ และก็มุมมองต่อความล้มเหลว ทั้งหมดเนี้ยต่างหากที่เป็นตัวตัดสินผลลัพธ์สุดท้ายของชีวิต ไม่ใช่แค่ความเก่งกาจเพียงอย่างเดียว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ตัวละครเหล่านี้คือต้นแบบพฤติกรรมที่เรายังคงเห็นได้ในโลกปัจจุบัน ไม่ว่าจะในแวดวงธุรกิจ การเมืองหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราเอง การทำความเข้าใจพวกเขาก็เหมือนกับการได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ โดยที่เราไม่ต้องไปเจ็บตัวลองผิดลองถูกเอง ซึ่งเป็นบทเรียนที่มีค่ามหาศาล และมีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดนะคะ
ครับ
แหล่งข้อมูลที่เราสำรวจกันวันนี้ ชี้ให้เห็นภาพที่น่าสนใจและก็น่ากลัวไปพร้อมๆกันว่า แม้แต่อัจฉริยะที่ฉลาดที่สุดอย่างขงเบ้ง ก็ยังต้องพ่ายแพ้ในท้ายที่สุด ไม่ใช่เพราะศัตรูภายนอกนะคะ แต่พ่ายแพ้กับนิสัยการทำงานของตัวเอง ที่แบกทุกอย่างไว้คนเดียว ไม่ไว้ใจให้คนอื่นทำงานสำคัญ เป็น perfectionist ที่ต้องควบคุมทุกรายละเอียดให้สมบูรณ์แบบ และไม่ยอมพักผ่อนจนร่างกายพังไปเอง
จริงด้วยครับ
มันเลยเป็นคำถามสำคัญที่น่าคิดสำหรับคนเก่งๆในยุคนี้เลยนะคะว่า เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน ระหว่างความทุ่มเทเพื่อสร้างผลงานที่ดีที่สุด กับการเป็น perfectionist ที่แบกทุกอย่างไว้คนเดียว จนสุดท้ายมันกลายเป็นกับดักที่ทำลายทั้งตัวเรา และทำลายเป้าหมายที่เราพยายามจะปกป้องมาตลอดชีวิตไปพร้อมๆกัน
หากท่านผู้ชมมีข้อแนะนำเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวในการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจในทุกๆวันครับ